สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะมา เรียนนะครับเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมที่ครูใช้นะครับก็คือโปรแกรม Solid Works นะครับวันนี้เราจะมาเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กัน นะครับตอนนี้ครูก็เขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเขียนกันตามนี้นะครับใบงานก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับของหน้าจอนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็เลือกไปที่ไฟล์นะครับเลือกไปที่ New เลือกไปที่ Part แล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเข้ามาในตัวโปรแกรมที่จะเข้าถึงหน้าสเก็ตนะครับเราก็ดูหน่วยนะครับดูหน่วยของตัวงานของเราก่อนนะครับ หน่วยของเราเป็นนิ้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมิลจะไม่มีจุดอย่างนี้นะฮะจะไม่มีจุดอย่างนี้นะครับก็เลือกเปลี่ยนหน่วยครับเป็นนิ้วนะครับ เปลี่ยนหน่วยเป็นนิ้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เลือก plane ครับเลือก plane เลือกไปที่ front plane นะครับ คลิก front plane นะครับไปที่ Sketch นะครับเลือกที่ Create Sketch นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราได้ตัว front plane ที่จะสร้าง Sketch แล้วนะครับเราจะสร้างตัว รูปวงรีก่อนนะครับเราก็เลือกไปที่ตัวรูปวงรีนะครับ คลิกไปที่รูปวงรีหนึ่งครั้งนะครับ คลิกที่จุดศูนย์กลางนะครับ คลิกหนึ่งนะครับ เลื่อนออกมาฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ คลิกสองนะครับให้เป็นเส้นตรงนะครับเห็นไหมครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับที่เคอร์เซอร์ของเมาส์เห็นไหมฮะมีเส้นตรงบอกนะครับเป็นเส้นตรงมีเส้นปะช่วยด้วยนะครับก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับให้เป็น รูปสเก็ตของวงรีนะครับ เราก็จะได้จะได้วงวงรีขึ้นมานะครับ ลิ้นพันนะครับเสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Smart Dimension นะครับให้ขนาดนะครับ เราก็คลิกเลือกที่จุด ปลายด้านบนของวงรีนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับ ดึงออกมานะครับขนาดคือ หกจุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า กด Enter นะครับเสร็จแล้วนะครับเมื่อได้ ความสูงละเอาความกว้างละนะครับก็คลิกหนึ่ง คลิกสองนะครับจะมีจุดให้เราคลิกอยู่นะครับแล้วก็ วางนะครับแล้วก็แก้ขนาดนะครับขนาดก็คือ สี่จุ สองห้า นะครับกด Enter นะครับเราก็จะได้รูปทรงวงรีขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปดูที่งานของเรานะครับ ก็จะมีจุดที่ต้องสร้างคือวงกลมวงนี้ และก็วงกลมด้านล่างนี้ที่เราต้องสร้างจุดนะครับออกมานะครับ เราก็เลือกใช้ Center Line นะครับ คลิกไปที่สามเหลี่ยม ที่หลังไอคอนของ อคำสั่ง line นะครับ ก็เลือก Center Line นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดปลาย ด้านบนของ ตัว วงรีนะครับ แล้วก็คลิกลากลงมาให้เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็คลิกวางนะครับ คลิกขวา select นะครับ เพื่อจบคำสั่งของตัว Center Line ออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาใหม่ครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ Center Line เหมือนเดิมนะครับ คลิกจากจุดศูนย์กลางนะครับ ดึงลงมาเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิกวาง คลิกขวาแล้วก็ select นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ให้ขนาดนะครับ ให้ขนาดตัว เส้นตรงทั้งสอง เส้น center line ทั้งสองเส้นนี้นะครับ ก็ Smart Dimension นะครับ คลิกเลือก Smart Dimension นะครับ เส้นตรงด้านบนนะครับ คลิกออกมานะครับ ความยาวคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็เส้นด้านล่างนะครับ Center Line ด้านล่าง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นะครับ เราก็จะได้จุดที่เราจะสร้างวงกลมนะครับ เราก็สร้างวงกลมด้านบนครับ คลิกมงสร้างวงกลมด้านบนนะครับ ใช้คำสั่ง Circle นะครับ วงกลมตรงนี้ ครับ ก็ด้านล่างวงกลมนะครับ เสร็จแล้วก็เหลือรูปหกเหลี่ยมนะครับ ก็สร้างรูปหกเหลี่ยม ให้หกเหลี่ยมนะครับ วางในแนวเดียวกันกับใบงานของเรานะครับ ก็คลิกเลยนะครับ ก็จะได้รูปหกเหลี่ยมออกมา ทีนี้เราก็ให้ขนาดนะครับ ให้ขนาดก็ Smart Dimension นะครับ คลิก Smart Dimension นะครับ ก็คลิกเลือกไปที่วงกลมนะครับ คลิกเลือกวงกลมเสร็จแล้วก็คลิกวางนะครับ วงกลมวงนี้ Diameter สองจุดเจ็ดหก นะครับ สองจุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ตัวหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมความกว้างตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ หนึ่งจุดห้า Enter นะครับ อ่า แล้วก็จะได้ตัวหกเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะครับ ทีนี้นะฮะ ทีนี้ เราก็เหลือวงกลมด้านบนนะครับ วงกลมด้านบนนะครับ diameter จุดหกสองห้า นะครับ ก็คลิกเลือกวงกลมนะครับ แล้วก็แก้นะครับ ศูนย์จุดหกสองห้า enter นะครับ พอเราแก้เป็น ศูนย์จุดหกสองห้า แต่ว่าตัว ซอฟต์แวร์นะครับ โปรแกรมของเราให้แค่ สอง ตำแหน่งนะครับ จุดทศนิยม สองตำแหน่ง มันก็ปัดให้มาเป็น หกจุดสาม ศูนย์จุดหกสาม ซึ่งมันก็ เป็น หกสองห้า นั่นแหละนะครับ แต่คำสั่งมันโชว์ให้เป็น หกสามเฉยๆเราเปลี่ยนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ ก็คลิกเลือก นะครับ ก็จะโชว์ให้เราเห็นตามที่เรา คีย์ลงไปพิมพ์ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เมื่อเราได้สเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เหลือ ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ซึ่งมันใช้จุดศูนย์กลางร่วมกันกับวงกลมตรงนี้นะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมาเลยครับ สร้างวงกลม จากจุดศูนย์กลางด้านบนตรงนี้นะฮะ วงกลมวงสร้างขึ้นมาหนึ่งวง เสร็จแล้วก็ให้ขนาดครับ diameter วงกลมวงนี้นะครับ ในแบบนะครับในใบงานนะครับ ในใบงานเขาบอกมาเป็น R ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ในโปรแกรมของเรานะครับ เราบอกให้มันเป็น diameter นะครับ เราก็ให้เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นะครับ เราก็จะได้วงกลมวงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาเชื่อมสร้าง เส้นส่วนโค้งเชื่อมโยงให้ได้ ตามใบงานของเรานะครับ เราก็ใช้คำสั่ง สาม point arc นะครับ คลิก สาม point arc นะครับ คลิกจากจุดนี้ ส่วนโค้งนะครับ ของวงกลมด้านล่างนี่แหละ เอาตรงไหนก็ได้ นะครับ คลิกหนึ่งนะครับ คลิกสองนะครับ ให้มันพอดีกันกับจุดนี้นะ นะครับ จุดครึ่งหนึ่งของตัว ตัว วงรีนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเราเมาส์ไปชี้ก่อน มันก็จะเกิดเส้นปะ นะครับ มาให้เรา เราก็คลิกไปอีกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ขยับให้เกิดเป็นส่วนโค้งนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อ่าเราก็จะได้เส้นส่วนโค้งมา ทีนี้เราก็สร้างต่อมานะครับ ก็คลิกจากจุดปลาย ของส่วนโค้งที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็คลิกวางด้านบนนะครับ ตรงไหนก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ เราคลิกวาง แล้วก็ขยับให้เป็นส่วนโค้งไม่เอาแบบนี้นะฮะ ให้เป็นส่วนโค้งนะครับ ตามในรูปนะครับ ในใบงานนะครับ ก็คลิก เราก็จะได้ส่วนโค้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างส่วนโค้งต่ออีกนะครับ ก็คลิก ที่ปลายเหมือนเดิมนะครับ แล้วมาแตะที่วงกลมด้านบนนะครับ แตะเส้น ก็คลิกนะครับ แล้วก็ขยับให้เป็น เส้น ส่วนโค้งขึ้นมานะครับ เราคลิกวางนะครับ ทีนี้นี่คือเส้นส่วนโค้งที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ผมจะสร้างฝั่งเดียวนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดของสเก็ต แล้วเราค่อยสะท้อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือไหนฮะ มันมีแค่จุด coincident กันเห็นไหมครับ ตรงนี้ มันจะไม่มี tangent สักจุดเลย ซึ่งเวลาเราแก้ขนาดนะครับ ถ้าเราไม่สร้างจุด tangent ให้มันสัมผัสกันอย่างเงี้ยนะครับ พอแก้ขนาดปุ๊บมันก็จะสเก็ตของเรามันก็จะเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับ ก็จะไม่ไม่ตรงตามใบงานของเรานะครับ เราก็สร้างจุด tangent นะครับ ก็คลิกเครื่องหมายถูกของ Arc ออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราเลือกอยู่เห็นไหมเส้นตรงนี้นะครับ มันเป็นเส้นสีฟ้านะครับ คือเราเลือกเส้นสเก็ตตรงนี้อยู่ เราก็เอาเมาส์คลิกไปที่หน้าจอนะครับ สักหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองครั้งนะครับ เราก็จะไม่ได้เลือกเส้น sketch line เส้นไหนอยู่เลยนะครับ เราก็เริ่มต้นจากข้างบนก็ได้นะ คลิกเส้นวงกลมนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็กด ปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เลือกเส้นส่วนโค้ง แล้วก็ปล่อยปุ่ม Shift นะครับ แล้วก็เลือกที่ tangent นะฮะ นะฮะจุด tangent นะครับ พอคลิกเลือกจุด tangent ก็โผล่ขึ้นมานะจุดนี้นะครับ tangent นะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกไปที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนโค้งนี้กับเส้นนี้นะครับทำต่อนะครับ ก็คลิกส่วนโค้ง กด Shift เลือกเส้นส่วนโค้งอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก tangent หรือจะเลือกที่มันโชว์ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ได้นะครับ คลิกเลือกนะครับ tangent นะครับ เส้นนี้ส่วนโค้งนี้กับส่วนโค้งด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกเลือก เส้นที่หนึ่ง กด Shift คลิกเลือกเส้นที่สองนะครับ เลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ก็เลือก tangent นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พออย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จุดนี้บ้างนะครับ ก็ส่วนโค้งไอ้วงกลมนะครับ Shift นะครับ เลือกส่วนโค้งแล้วก็เลือก tangent นะครับนะครับ ปุ่ม tangent ก็จะ โชว์ขึ้นมาในตัวสเก็ตของเรา นะครับ เรามีหน้าที่ให้ขนาดตามใบงานครับ ตรงนี้ R ศูนย์จุดห้า นะครับ เราก็เลือกไปที่ Smart Dimension นะครับ ก็คลิกเลือกตรงนี้ R ศูนย์จุดห้า พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ศูนย์จุดห้า Enter นะครับ ตรงนี้ก็เป็น R สามจุดหกสอง นะครับ สามจุดหกสอง กด Enter นะครับ ตรงนี้เป็น ด้านบนเป็น จุดสองห้านะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เราก็จะได้ส่วนโค้งนะครับ ตามใบงานของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะทำการพับนะครับ แล้วก็เลือกที่คำสั่ง mirror นะครับ mirror คือคำสั่งพับนะครับ หรือสะท้อนนะครับ สะท้อนมาฝั่งนี้นะครับ ก็เลือกไปที่ mirror นะครับ เลือก mirror เสร็จปุ๊บ ตอนนี้สังเกตนะครับตัว หลังจากเลือก mirror นะครับ มันก็จะมีตัวคำสั่ง mirror โผล่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีสองอันนะครับ ก็คือ ให้เราเลือกเส้นช่องนี้นะให้เราเลือกเส้น ตอนนี้คือเราอยู่ในช่องที่ให้เลือกเส้นที่จะทำการสะท้อนนะครับ เราก็คลิกเลือก หนึ่ง สอง และก็สามนะครับ พอคลิกเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกแกนอ้างอิงที่เราจะสะท้อนไปนะครับ เราต้องเอาเมาส์มาคลิกที่สี่เหลี่ยมสีขาวตรงนี้นะครับ พอคลิกไปหนึ่งครั้ง มันจะเป็นสีฟ้าบางๆจางๆขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเส้นที่จะอ้างอิงนะครับ ก็เลือกเส้น center line เส้นนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกเลือกนะครับ ตัวสเก็ตก็จะชูขึ้นมานะครับ ว่าเราสะท้อนมาฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกครับ เครื่องหมายถูกอ่านะครับ เราก็จะได้ออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นนี้ไม่มีใช่ไหมครับในใบงาน เราก็ trim ทิ้งไปนะครับ คลิกไปที่คำสั่ง trim นะครับ คลิกค้างค้างไว้นะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากผ่านนะครับ คลิกค้างลากผ่านนะครับ เส้นก็จะถูกตัดออกไปนะครับ สเก็ตของเราก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นเราไป extrude กันนะครับ ก็ไปที่ exit sketch นะครับ exit sketch เราก็บิดนะครับ บิดชิ้นงานให้เป็นสามมิติหน่อยนะครับ เมื่อกี้มันอยู่สองมิติ สังเกตจากแกนนะครับ แกนที่เห็นจะมีแค่สองนะครับ เมื่อกี้เป็น x กับ y ตอนนี้มี x y แล้วก็ z นะฮะ ทีนี้เราก็เลือกไปที่ feature นะครับ คลิกเลือกไปที่ feature เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ extrude นะครับ เลือก extrude เสร็จแล้วนะฮะ เราจะ extrude ตัววงกลมตรงนี้ก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเลือกเลย คลิกเลือกพื้นที่ เสร็จแล้วอยากให้มันออกสองฝั่งเลยจากสเก็ตนะครับ ก็เปลี่ยนจาก build ให้เป็น mid plane นะครับ แล้วก็ใส่ไป สอง นิ้วนะครับ กด enter นะครับ นะครับ มันจะออกทั้งสองด้านนะครับ รวมกันได้ สอง นิ้วนะครับ ออกสองด้านของสเก็ตของเรานะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็คลิกให้ตัวสเก็ตหนึ่งมันโผล่ขึ้นมานะครับ ที่ตัว extrude หนึ่งเนี่ยมีสามเหลี่ยมอยู่ดำๆอยู่นะครับ ก็คลิกเลือกตัวสเก็ตหนึ่งก็จะโผล่ขึ้นมา ก็เลือกไปที่สเก็ตหนึ่งนะครับ เลือกไปที่ extrude extrude เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเลือกพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็คลิกเลือกพื้นที่ก่อนก็ได้นะครับ คลิกเลือกพื้นที่เสร็จแล้วเราก็ให้ออกทั้งสองฝั่งนะครับ เปลี่ยนจาก build เป็น mid plane เสร็จแล้วก็ใส่ขนาดครับ ตรงนี้เอาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ enter นะครับ จะออกมานะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับ นะนะครับชิ้นงานของเราก็จะออกมาทีนี้ก็ ทำการ fillet หน่อยละกันนะครับ fillet นะครับ fillet ลบคม ตรงนี้นะครับลบคมตรงนี้สัก R ศูนย์จุดศูนย์ห้า ละกัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า enter นะครับ เราคลิกเลือกที่เส้นตรงนี้ นะครับ คลิกเลือกที่เส้นตรงนี้ อ่าเอาตรงนี้ลบคมด้วยทำ fillet ด้วยแล้วกัน ตรงนี้ด้วยให้มันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับตัว โปรแกรมมันก็จะนะครับสร้างจุดเชื่อมโยงให้เราเองเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขอบนี้ด้วยแล้วกันนะครับขอบนี้ ขอบฝั่งนี้ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ นะครับก็จะทำ fillet ให้เรานะครับ นะครับในส่วนที่เราคลิกเลือกไป นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น chamfer บ้างนะครับก็เลือกไปที่ chamfer นะครับ chamfer สัก ศูนย์ ศูนย์จุด หนึ่งห้าละกันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นิ้ว คลิกเลือกนะครับ สองฝั่งนะครับคลิกเลือก จุดนี้ด้วย ก็คือหมายถูกนะครับ ชิ้นงานของเราก็จะออกมานะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีนะครับคลิกไปที่หน้าจอนะครับคลิกหน้าจอหลายๆครั้ง แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีของชิ้นงานของเรา เปลี่ยนเป็นสีอะไรดี สีอะไรก็ได้นะครับตามใจที่เราอยากได้เลยเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับชิ้นงานของเราก็จะ เสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ยากเลยนะครับไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ